สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ ตรงกับวันที่ สิบห้า เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันมหาสงกรานต์ เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลปีใหม่ไทย พ่อใหญ่มหาก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีมีชัย โชคดีตลอดไป หวังสิ่งใดสิ่งนั้นจงสำเร็จ ต้องการอะไรสิ่งนั้นจงสมปรารถนา สิ่งไหนที่ เรา ร่วงเกิน คุณพ่อคุณแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้มีพระคุณ ด้วยวาจา ด้วยกาย ด้วยใจ เรียกว่าวจีกรรม มโนกรรม กายกรรม สิ่งไหนที่เราได้ทำ กับท่านไว้ ก็ขอให้ท่านเหล่านั้นได้ เมตตา แล้วก็อโหสิกรรมให้เรานะครับ ไปกราบท่าน ไปขอพรจากท่าน แล้วก็ ไป พูดคุยกับท่าน วันนี้เป็นวันที่เรา ทำกิจกรรม ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไร ก็ขอให้มีสตินะครับ จะดื่มจะกินยังไงก็ขอให้ เบาบาง ก็ขอให้ ทุเรา ลงบ้างนะครับ ขอให้รู้ว่าเราทำอะไร มีสติทุกครั้งที่เราพูดเราทำเราคิด อีกไม่นานเราก็จะได้กลับไปสู่สภาวะปกติ ทำงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัวเราต่อไป เกิดถ้าเราพลาดพลั้งเป็นอะไรขึ้นมา ครอบครัวเราจะลำบากนะครับ ขอให้เรามีสติ ทุกขณะจิตที่เราทำ อะไรก็ตาม ที่เรารู้ตัวเรา สิ่งนั้นมักจะเป็นผลดีกับเรา เพราะเรารู้ว่าเราทำอะไร รู้ว่าเราพูดอะไร รู้ว่าเรา จะไปไหน วันนี้ เป็นวันสงกรานต์ ต้อนรับปีใหม่ไทย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ สมปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นจงบังเกิดมีแก่ครูบาอาจารย์ เพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เช่นเคยนะครับวันนี้ พ่อใหญ่มหารายการช่องมหาส่องพระบ้าน ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังบล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์เป็นพระยุคต้นนะครับ พระยุคต้นก็หมายถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับถือว่าเป็นพระยุคต้น พระยุคต้นนี้น้ำมันตังอิ้วยังไม่เข้ามา ท่านจะเชื่อมท่านจะผสมด้วยยางไม้ยางจิก ยางรังยางนายางชันเรือ หรือแม้กระทั่งรักน้ำเกี้ยงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พระนั้นแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ องค์นี้จึงคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ท่านเรียกองค์นี้ว่าองค์เกศจิ๋วนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่จิ๋วนะครับเนี่ยเกศท่านนี่จิ๋วมากเลยนะครับเล็กมากนะครับเหมือนเส้นได้เลยนะครับ ครูบาอาจารย์จึงเรียกว่ารุ่นเกศจิ๋วนะครับนี่เพื่อนๆ หายากหาไม่ค่อยมีหาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ ต้องได้รับเป็นมรดกตกทอด ของ คน ที่เป็นเจ้านายฝ่ายในในครั้งกโน้นจัดทำขึ้น นะครับเพื่อนๆเป็น องค์ที่แตกลายไข่นกปลอดนะครับท่านอาจารย์ตรียัมปวายท่านได้จำแนก ในหนังสือที่ท่านเขียนเป็นครั้งแรก เมื่อปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ว่า องค์วรรณะของพระสมเด็จนั้น หนึ่งแตกลายไข่นกประหลอด แตกลายไข่นกกระทา แตกรากผักชี แตกลายสังคโรคแตกลายงาช้าง สีมันปู สีฟักทอง สีเหลืองขมิ้น หรือแม้กระทั่งสีไข่นกกระทา สีนมข้นสีขาวงาช้าง สีก้านมะลิแห้ง สีมะกอกสุก เห็นไหมครับ รากหลายวรรณะสีผิวของพระระฆัง ที่เจ้าบุคคลสมเด็จท่านสร้างขึ้น จึงได้ชื่อว่าสมเด็จวัดระฆังนั้น ท่านแตกต่างกันออกไป ในยุคต้นๆนะครับที่ท่านอาจารย์เตรียมประไว้ได้กล่าวไว้ นะครับอย่างองค์นี้ชื่อว่าได้ชื่อองค์ เกศจิ๋วนะครับ เพื่อนๆคงไม่เคยเห็นนะครับอองค์นี้ไม่เคยผ่านใน สมาคมในชมรมโลกโซเชียลก็ไม่เห็นไม่มีนะครับ มีแต่เป็นมรดกตกทอดสืบต่อกันมาเท่านั้น เห็นเฉพาะในวงในนะครับที่ ข้าราชบริพารฝ่ายใน ชั้นสูงในครั้งนั้นท่านเก็บแล้วก็ส่งต่อลูกหลานมานะครับ จน มาในถึงยุคปัจจุบันนี้ พ่อใหญ่มหาก็ได้มานะครับ ได้มาก็เป็นเพราะโชคเป็นเพราะบุญวาสนา กำลังเงินกำลังความรู้กำลังบุญสามกำลังนี้ เรียกว่าไตรภาคีแห่งกำลังบุญ จึงยอยกเกื้อหนุนให้พบเจอองค์นี้นะครับเพื่อนๆเรียกว่าองค์แตกลาย ไข่นกประหลอดนะครับ ถ้าเรา เฝ้ามองแล้วก็ สังเกต นะครับซุ้มระฆัง เพื่อนๆดูซุ้มระฆังนะครับนี่ ซุ้มระฆังนี้แตกแตกเรียกว่า แตกรากผักชีที่ซุ้มระฆังม้วนนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ม้วน หดเข้าไปด้านในเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ เราเห็นเฉพาะสีผิววรรณะท่านอย่างอื่นแต่องค์ที่แตกลายไข่นกประหลอดเช่นนี้เราไม่เคยเห็น วันนี้ได้นำมาโชว์เพื่อนๆแล้วนะครับ พ่อใหญ่มหาก็จะ นำท่านมาประพรม น้ำอบน้ำหอมนะครับ ในครั้งนี้ เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ จึงได้นำมา โชว์แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับนี่ ดูด้านในนะครับม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในเลยนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็พระพักตร์นี่นะเป็นผลมะตูม หายสงสัยเลยนะครับว่าผลมะตูมเป็นเช่นไร สวยและคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆองค์นี้เห็นไหมครับ พระพักตร์เป็นผลมะตูมแล้วก็แตกลายไข่นกประหลอดอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ผงปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเหเลยครับเนี่ย ช่วงแขน ด้านขวาเราซ้ายของพระเนี่ยท่านจะอวบนะครับยกไหล่สูงขึ้นเห็นไหมครับ แขนด้านซ้ายเราขวาของพระนี่จะต่ำลงนะครับ ปลายพระบาทเนี้ยถ้าเราดูก็จะตรงกับข้อศอกแขนนี้เลยนะครับเพื่อนๆตรงกับข้อศอกแขนนี้เลยนะครับคลาสสิกมาก เราก็จะเห็นเส้นนิสีธนะ หรือเส้นผ้าทิพย์ เรือนรางตรงนี้นะครับ ส่วนฐาน ฐานนี้คมชัดนะครับ โดยเฉพาะฐานสิงห์ ลักษณะเหมือนเรือสำเภาเชิดหัวขึ้น ตรงมุมด้าน ซ้าย เราฝาองค์พระนี้มุมที่พ่อใหญ่มหาชี้นี้จะมี ไข่ปลาอยู่สองเม็ดนะครับเป็นจุดสำคัญที่เราพึงสังเกตถ้าเป็นรุ่นของบล็อกพิมพ์ของหลวง สิทธิการโยธารักษ์นะครับ เราต้องสังเกตนะครับสังเกตว่า พระนั้น มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ออกมาจากบล็อกพิมพ์เดียวกันนะครับเพื่อนๆเวลาเดียวกัน แต่แกะคนละช่วง แกะคนละที วรรณะของท่านก็ยังแตกต่างกันเห็นไหมครับ เพราะทุกอย่างล้วนอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ เป็นพิมพ์พระประธาน เปรียบเสมือนพระประธานอยู่ในพระอุโบสถนะครับเนี่ยเพื่อนๆองค์พุทธปฏิมาก็คือแทนพระพุทธเจ้าของเราพุทธะก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยครับรู้ตื่นเบิกบานเห็นไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็ ทั้งหมดนี้ก็มี ระฆังครอบอีกรอบหนึ่ง ระฆังนี้บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ที่ตีดังเช้าเย็นให้พระท่านลงทำกิจกรรม นะครับแล้วก็บ่งบอกถึงรสพระธรรมหอมทวนลมดังไปทั้งถามภพ นรกมนุษย์แล้วก็สวรรค์นะครับ นี่คือปริศนาธรรม ที่เจ้าบุคุณสมเด็จท่านได้ชี้บอกพวกเรานะครับ พ่อใหญ่มหาก็เลยได้นำ องค์นี้นะครับองค์แตกลายไข่นกประหลอดนี้มา มาแลกเปลี่ยนมา แลกประสบการณ์กันกับเพื่อนๆในวันที่สิบห้านี้นะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับเนี่ยดูซุ้มระฆังนะครับเนี่ยยุบแยกแตก ร้าวราน ได้สมมาตร กับองค์พระทุกส่วนมุมนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูด้านบนนะครับด้านบนท่านเป็นเช่นไร เห็นไหมครับเพื่อนๆลักษณะการปาดนะครับ การปาดจากด้าน บนไปด้านล่างนะครับปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย โดยเฉพาะด้านข้างอย่างนี้นะครับนี่ ลักษณะการปาดเห็นไหมครับเพื่อนๆปาดจากด้านหน้าอย่างนี้นะครับปาดจากด้านหน้าไปด้านหลัง เราจึงเห็น ก้อนมวลสารเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ก้อนมวลสารเนี่ยเขาโยเขาเขาโยแล้วก็ ย่นลงไปทางด้านหลังเห็นชัดเจนนี่แสดงว่าการปาดอย่างนี้นะครับปาด ก้อนมวลสารก็ต้องรู้ไปตามลมรู้ไปตามวัตถุที่ปาดเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นร่อง ร่องเทพเลยนะครับเนี่ย เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆนี่ดูอีกด้านนะครับ เห็นไหมครับนี่ลักษณะการโยการหดไปของมวลสารเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ดูแล้วคลาสสิกมากนะครับองค์นี้ดูอีกมุมนะครับนี่ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะการปาดจากด้าน หน้าไปด้านหลังนะครับร่องรอยของการปาดเราก็เห็นชัดเจนนะครับเป็นลักษณะก้อนเม็ดมวลสารที่หลุดออกไปนะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ปาดมาอย่างนี้นะครับ ก้อนมวลสารก็โยแล้วก็หลุดออกไปนะครับ ที่นี่มาดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆด้านหลังนี้ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าหลัง หวีเสนียดนะครับนี่เพื่อนๆหลังหวีเสนียดนะครับ แต่พ่อใหญ่มหานี้มักจะเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้นะครับ หลังเสี้ยนไม้นะครับเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่า ไม้ไผ่นะครับท่านจะเหมือนเหมือนเป็นไม้ตอกแหละครับ ทุบแบนๆนะครับเวลาปาดท่านเอาไว้ปาดนะครับปาดด้านข้างปาดด้านหน้า เทมวลสารลงบล็อกพิมพ์กดปาดแกะวางเทมวลสารลงบล็อกพิมพ์กด ปาดวางนะครับ เราก็เห็นเป็นลักษณะร่องรอย ของธรรมชาติเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย คือเขาไม่เรียบตึงนะครับทุกเม็ดทุกเส้นทางเนี่ยเขาจะ ยุบยนยุบย่อเย้าเว้าแหว่งเป็นเม็ดเม็ดเป็นเส้นเส้นแต่ละเส้นนี้ก็ไม่แตกหักไม่หักกลาง แต่ละเส้นนี้ก็ไปแบบธรรมชาติไปจนสุดซอย จนสุดขอบให้เห็นเลยนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือด้านหลัง พระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นบล็อกพิมพ์ของ หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ งดงาม สวย แล้วก็ มีเสน่ห์นะครับ เรียกว่า พิมพ์เกตจิ๋วนะครับเพื่อนๆเนี่ยพิมพ์เกตจิ๋ว เราจะหา หาดูหามองหา ส่องที่ไหนไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาก็ได้ รับคำตอบจากผู้เป็นเจ้าของดั้งเดิมว่าเนี่ยได้รับเป็นมรดกตกทอดมา หาไม่มีแล้วที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆการแตก การแตกอย่างนี้องค์เกศจิ๋วอย่างนี้แต่เจอแต่เพียงว่าด้านหลัง ด้านหลังที่เป็นหวีเสนียดนี่มีนะครับมี แต่ลักษณะด้านหน้าองค์พิมพ์เนี่ยจะไม่มีอย่างนี้นะครับจะไม่เห็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูขาท่านนะครับขานี้ต้องตรงกับข้อศอกตรงนี้นะครับตรงกันนะครับ แล้วก็ตรงฝ่าเท้าข้อเท้าก็จะคอดลงนะครับส่วนชายจีวรตรงนี้นะครับเพื่อนๆส่องดูดีๆเนี่ย ชายจีวรเนี่ยเขาเอกลักษณ์เขาเป็นการพาดนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เส้นจีวรเนี่ยคือเป็นการพาดจาก จากข้อ ข้อข้อแขนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับเนี่ย เนี่ยตรงตรงเส้น ชายจีวรเนี่ย เป็นลักษณะพาดจาก ข้อข้อมือข้อฝ่ามือตรงเนี้ย มาหาหัวเข่านะครับเนี่ยที่ที่แปลกประหลาดคือตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ชายจีวรที่พ่อใหญ่มหาชี้เนี่ยเส้นชายจีวรเนี่ยท่านจะพาดจาก เนี่ยข้อศอกเนี่ยข้อฝ่ามือเนี่ยข้อฝ่ามือเนี่ยลงมาที่หัวเข่านะครับเป็นการพาดลงมานะครับไม่ใช่เป็นการต่อนะครับไม่ใช่เป็นการจดนะครับแต่เป็นการพาดจาก ข้อฝ่ามือนี่ลงมาซึ่งดูแล้วมันแปลกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ดูเกศนี่จิ๋วนะครับเนี่ยเกศจิ๋วแต่ว่าไม่ใช่ จิ๋วแบบธรรมดาครับจิ๋วแบบสะบัดนะครับเพื่อนๆดูสิครับเพื่อนๆเนี่ย เกศนี่สะบัดพริ้วมาทางด้านขวามือเรานะครับ ซ้ายของพระนะครับ สะบัดมาแล้วก็สะบัดกลับนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เป็นการสะบัดเกศมาแล้วก็สะบัดกลับมาที่มุม ซุ้มระฆัง แล้วลักษณะมุมซุ้มระฆังเนี่ยเขาจะ โยเป็นลักษณะหวายผาซีก เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เป็นลักษณะโยแล้วก็หวายผาซีกตรงนี้ซึ่งมันเป็นร่องรอยของธรรมชาตินะครับ มันไม่ใช่เป็นฝีมือมนุษย์ที่แต่งขึ้นแต่มันเป็นฝีมือของธรรมชาติที่แต่งขึ้นด้วยกาลเวลานะครับเนี่ยเห็นไหมครับ คือแปลกประหลาด สามจุดสี่ จุดนี้ก็คลาสสิกแล้วนะครับองค์นี้แล้วก็เนี่ย ไหลตกทั้งสองข้างนะครับเพื่อนๆองค์นี้พ่อใหญ่มหาถือว่าแปลกประหลาดนะครับแล้วก็แปลกกว่ารูปอื่นๆองค์อื่นๆนะครับ จึงได้นำมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆในวันนี้เป็นวัน สุดท้ายของวันมหาสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ปลอดภัยนะครับรอดปลอดภัย บางท่านก็จะเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาบางท่านก็จะเดินทางกลับเข้าสู่ ที่ทำงาน จะเดินทางไปไหนทำอะไร พ่อใหญ่มหาก็ขอให้ท่านปลอดภัย โชคดีแล้วก็มีความประสบสุขทุกเส้นทางนะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ